สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ้งมีท่ายืดหลังและก็บริหารกล้ามเนื้อหลังนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลัง ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ที่มีปัญหาปวดหลังเนี่ย อาจจะคิดว่ากล้ามเนื้อหลังของเราตึงหรือว่าแข็ง แต่จริงๆแล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลย เช่น กล้ามเนื้อหลังของเราอาจจะไม่แข็งแรงนะคะ บวกกับกล้ามเนื้อของเราที่ตึงมากๆวันนี้กูมีท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังเพื่อสร้างหลังให้แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหลังล่างแล้วก็ช่วงสะบักนะคะ ช่วยเปิดช่วงไหล่แก้หลังค่อมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ วอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะคะ ให้เอามือประสานกัน วางใต้คาง แบบนี้นะคะ ขาวางเท้ากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพก หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดแขน ช้าๆ ให้ตรง กดหัวไหล่ลงมา มองตรงด้านหน้าหรือแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณ4ลมหายใจ ถ้าไม่ไหวคลายท่าก่อนได้ หรือใครคิดว่าตึงเกินไป ให้ขยับมือไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ยืด หรือไม่ถนัดที่จะประสานมือให้ หันปลายนิ้วไปทางด้านหน้าค่ะ กดหัวไหล่ลงมา กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหน้าท้องตึง ค่ะ แล้วคลาย ขอทำอีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆยืด แขนขึ้นมา กดหัวไหล่ลง มองตรงหรือเหลือบมองเพดาน ข้างบน หายใจให้ลึกและออกให้ยาวนะคะ ค่ะ แล้วค่อยๆคลาย เอามือวางที่พื้นค่ะด้านข้าง ผลักตัวขึ้นมา ตั้งเข่า ขยับมือให้อยู่ใต้ไหล่ ขยับเข่าให้อยู่ใต้สะโพกแล้วโค้งหลังขึ้นมานะคะ ก้มศีรษะลงเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลัง ค่ะ หายใจเข้ากดหลังล่างลงและมองตรงไปทางข้างหน้า หายใจออกให้โค้งหลังขึ้นและก้มศีรษะลง หายใจเข้ากดหลังลงมองตรงข้างหน้า หายใจออกให้โก่งหลังขึ้นช้าๆและก้มศีรษะ หายใจเข้ากดหลังลงและมองตรงข้างหน้า หายใจออกโก่งหลังขึ้นช้าๆและก้มศีรษะลง และผ่อนคลายนะคะ ปรับหลังตรง ค่ะ หลังจากที่เราวอร์มกล้ามเนื้อแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ท่า Cobra Pose นะคะ ให้เรานอนคว่ำลงไปเลย ค่ะ ปลายเท้าพอยไปทางด้านหลัง ขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกนะคะ ไม่กว้างเกินไปนะ เก็บเข้ามานิดนึง ค่ะ จากนั้นเอามือประสานกัน ด้านหลัง กดหน้าของเราลงโดยให้หน้าผาก ชี้ลงที่พื้นนะคะ เราจะไม่แหงนคอไปด้านหน้าแบบนี้นะ เพราะเวลาทำ แล้วเราจะปวดคอนะคะ ให้เรากดลง ปรับลมหายใจของเราโดยให้เราหายใจเข้าทางจมูก เวลาเรายกลำตัวขึ้นให้เราหายใจออกเป่าปาก เป่าเหมือนหลอดกาแฟเล็กๆนะคะ ใช้หลักการของพิลาทิสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ค่ะ ให้เราบีบสะบักแขนตรง ดันแขนของเราหรือมือให้ไกลจากสะโพก เพื่อยืดหัวไหล่ไปด้วย หายใจเข้า เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกหายใจออก ค่อยๆยกตัวขึ้นมา ยกอกขึ้นมา ยกขาหรือต้นขาให้พ้นจากพื้นโดยที่เราไม่งอเข่า บีบกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ กดหน้าของเราลง ดันแขนให้สูง ใช้กล้ามเนื้อส่วนด้านหลัง นะคะ 4 3 2 1 และลดลง หันหน้าไปทางด้านไหนก็ได้ค่ะ ด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ ปล่อยมือหงายวาง เดี๋ยวเราจะทำนะคะ อีก3รอบนะคะ ทำทั้งหมด4รอบ ค่ะ เอามือประสาน คว่ำหน้าผากลง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกลำตัวขึ้น ดันแขน ให้สูง 4 3 2 และ 1 คลาย ปล่อยมือหงายวางเลยค่ะ แล้วหันหน้าไปฝั่งอีกข้างหนึ่งนะ สลับข้างไปด้วย หายใจลึกและออกยาวๆ และกลับมารอบที่3นะคะ ประสานมือ เหยียดแขนให้สุด ค่ะ ก้มหน้านะคะ หน้าผากชี้ลงที่พื้น หายใจเข้า หายใจออกยกต้นขา ยกลำตัว แล้วดันแขนขึ้น หายใจให้ลึกและออกให้ยาว 3 2 1 และคลายนะคะ หันหน้า ไปด้านข้างค่ะ ปล่อยมือว่าง ผ่อนคลายหัวไหล่ รอบสุดท้ายนะคะ ค่ะ มือประสานกัน คว่ำหน้าลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกลำตัวขึ้น ดันแขนขึ้นไป ค้างไว้ค่ะ 4 3 2 1 และลดลงนะคะ ปล่อยมือหันหน้าไปอีกด้านหนึ่ง ค่ะ วางมือข้างลำตัวนะคะ คว่ำหน้าผากลง ดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตั้งเข่า ขยับมือให้อยู่ใต้หัวไหล่นะคะ เข่าอยู่ใต้สะโพก แล้วโก่งหลังเพื่อคลายกล้ามเนื้อ ค่ะ และผ่อนคลายนะคะ ค่ะ เรามาดูท่าต่อไปเลยค่ะ เป็นท่าธนูหรือว่าท่าโบโพสนะคะ ค่ะ ให้เราเริ่มจากการนอนคว่ำเหมือนเมื่อกี้เลย ค่ะ option นะคะสำหรับคนที่จับเท้าไม่ถึงให้จับทีละข้างค่ะ ก็คือจับเริ่มที่ขาข้างขวาก่อนนะคะ ให้จับทีละข้างก็คืองอเข่าข้างขวามือขวาจับนะคะ มือซ้ายให้เราเหยียดไปข้างหน้าแบบนี้ อันนี้คือ option นะ ค่ะสำหรับคนที่จับได้งอเข่าสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ ขยับเข่าไม่ให้กว้างเกินไป ให้เราเก็บเข่าเข้ามาประมาณสะโพกนะคะ เหยียดแขนให้ตึง เหมือนใช้เท้าเนี่ยค่ะ ดึงแขนตรงนะคะ แล้วก็ดึงหัวไหล่ กดหน้าผากของเราลง หายใจเข้า เดี๋ยวกุ๊กทำ option ให้ดูก่อนนะ หายใจออกค่ะ คนที่ทำ option ก็คือยกต้นขาทั้งขวาและซ้ายขึ้น และยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ให้แขนอยู่ใกล้กับศีรษะ อย่าแหงนหน้าไปข้างหน้านะคะ กดหน้าของเราลง แล้วค้างไว้ คนที่ได้จับเท้าสองข้างแล้วยกขึ้นมาเลยค่ะ กดหน้าของเราลงเล็กน้อย 4 ลมหายใจ 3 2 1 และค่อยๆคลายค่ะ วางเท้าลงนะคะ หันหน้าไปทางไหนก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วกลับมานะคะ ทำรอบที่2 สำหรับคนที่ทำออปชันอยู่ก็คือเปลี่ยนขาได้เลย มืองอเข่าข้างซ้าย มือซ้ายจับเท้า มือขวาเหยียดไปข้างหน้า กดหน้าผากของเราลง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆยกต้นขาสองข้างขึ้น แล้วยกลำตัวของเราขึ้นมา ยกแขนขวาขึ้นมาช้าๆ กดหน้าของเราลงเล็กน้อย ค้างไว้4ลมหายใจ ใครไหวจับขาสองข้างเลยนะ 3 2 1 และ คลายนะคะ วางเท้า หันหน้าไปฝั่งตรงข้าม ค่ะ และวางมือนะคะที่พื้นผลักตัวขึ้นมา ขยับเข่าขยับมือนะคะ และโค้งหลังขึ้นคลายหลัง ค่ะ แล้วผ่อนคลาย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดค่ะ ถ้าใครอยากให้กุ๊กลงคลิปแบบไหนนะคะ หรือมีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ยินดีมากๆเลย แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ